สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเรามาสอบสอวนที่โรงเรียนสวนกุหลาบนะคะ ไม่คุยอะไรหน่อยเหรอ
ถ่ายติดเยอะดิ
อาจจะแบบดูแปลกๆว่า เอ้ยไปตัดผมหน้ามาเหรอ ใช่จ้า ไปตัดมาวันแม่ เราก็มาถึงโรงเรียนประมาณ8 โมงกว่าๆนะคะ ทุกคน โอ้ยฉันเขินอะฉันถือกล้องไปด้วย ฉันก็เดินไปด้วย ใครไม่เขินวะเออเดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่โต๊ะ สอบภาคเช้าเสร็จแล้วนะคะ สอบวิชาคณิตศาสตร์สอวนเป็นยังไงไหนรีวิวหน่อยสิ
จะให้พูดยังไงอ่ะ
รีวิวแบบเอ้ยทำได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าได้ทำพอได้ไหม
มันมี30ข้อทำได้ประมาณกี่ข้อ
ก็ มันประจานตัวเองเกินไป
นับแล้วมันจะ เออก็จริงอ่ะ นี่ก็ทำได้น้อย
เลขไม่ดีเลย
ไม่ค่อยมั่นใจอ่ะ ตอนบ่ายนะคะ เราอ่ะสอบเคมี ส่วนเพื่อนเรานะคะสอบ
คอมครับ
เดี๋ยวจะมารีวิวเคมี
ตายแน่นุกคำนวณยากกว่าคณิตอีกบอกเลย
ตาย
สอบมาแล้ว
ลืมถ่ายตอนขึ้นไปห้องสอบให้ดูนะคะ เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนบ่าย
ครับ
ยังไงต่อ รีวิวหนังสือได้ไหมอ่านหนังสืออะไรมาบ้าง
หนังสือเหรอวิชาอะไรอ่ะ วิชาอะไรอ่ะ
วิชาที่สอบไง
คณิตมันอ่านเหรอเธอ
คณิตก็ต้องทำอ่ะ
ใช่ถ้าคณิตก็คือทำโจทย์เก่าสวนครับแบบปีย้อนหลังก็คือ search เลยมันจะมีเว็บของเขาอยู่ก็คือกดดาวน์โหลดไปทำได้
แล้ววิชาอื่นให้อ่านไหม
อ่านชีวะอ่านชีวะในสอบคณิต
แต่ไม่ได้สอบนะ
ใช่อ่านชีวะอ่านนะทำโจทย์ฟิสิกส์ โจทย์ดาราศาสตร์ยากมากแล้วก็ขยันทำมาก แต่ไม่ได้สอบเลย
อ๋อ แล้วคุณสอบดาราศาสตร์ด้วย
อ๋อสอบเมื่อวานใช่
เป็นยังไง ไหนเล่าสิ
ล่าสุดก็คือ กลุ่มดาวหมู่ดาว หมู่ดาวก็คือตอบ cerebellum ตอบอะไรไปหมดแล้ว พูดไม่รู้เรื่องหน่อยเพราะว่ากำลังช็อกกับข้อสอบอยู่จริง
ก็ช็อกจริงๆอะอันเนี้ยงงมาก
ๆก็อย่ามา
เวลาพูดอะเอาเสียงไปหน้าๆหน่อยเดี๋ยวมันไม่ได้ยินใช่ไหม
มีการสอนมีการสอน
ไม่เพราะเสียงรอบข้างมันดังไง
สัมภาษณ์ใหม่ได้ปะ
ค่ะ
เขินกล้องอ่ะ เขินอะไรเขินอะไร
เปิดกล้องเปิดกล้อง เปิดกล้องปิดกล้องอะ
อืม เอาใหม่สัมภาษณ์ใหม่เขาพร้อมตอบแล้วเขาพร้อมตอบทุกคำถามเลย
เตรียมตัวมากี่วันคะในการสอบสอวน
เตรียมตัวมามากกว่า20 ปีครับ ใช่ก็คือตั้งแต่ในครรภ์มารดาเป็นชาติที่แล้ว
มันอายุ16
<laughs>
ค่ะนะมันอายุ16คุณบอกเตรียมตัวตั้งแต่20 ปีว้าว
ทำไมไม่ได้หรอแบบก่อนตายเมื่อชาติที่แล้วแบบรู้ตัวว่ากำลังจะตายก็เลยอ๋อชาติหน้าเราต้องสอบสวน เพราะฉะนั้นเราเตรียมทำโจทย์ไว้เลยดีกว่านี่เป็นไง เราอะเคยทำเปล่า
ตามนั้นทุกคน อ๋อคือเราจะมาบอกก่อนนะคะ ว่าที่เราเลือกสอบไม่ได้เพราะว่า ช่วงเช้าอ่ะมันมีสอบสองวิชาให้เลือกนั่นก็คือมีชีวะกับคณิตหรือคือเราต้องเลือกหนึ่งวิชาภาคเช้า ส่วนภาคบ่ายมีกี่วิชา สี่วิชามี
มีฟิสิกส์เคมีคอม อ้าวสาม
สาม
ฟิสิกส์เคมีคอมนะ
เราก็เลยเลือกเป็นคณิตกับเคมี
คณิตกับคอมครับผม
คณิตกับคอมมันต่างกันยังไง
คือคอมมันจะเป็นคณิตที่แบบว่าเน้นกระบวนการที่เน้นแบบว่าลำดับขั้นอะไรอย่างเงี้ยนำไปสู่การเขียนโค้ดในค่ายถัดไป
อารมณ์มันก็เหมือนแบบ วิทย์เทคโนโลยีปะ
ประมาณนั้นแต่มันจะไม่ได้ใส่เทคโนโลยีอะไรมาในรอบหนึ่ง
อ๋อ
ใช่
แต่ว่าจะไปใส่ในรอบต่อไป
ใช่แต่จะเป็นคณิตซะเยอะ
ปีนี้เราม.4เรามีโอกาสอีก1 ปีในการสอบคือม.5
คือจะใช้ให้หมดเลยมีโอกาสเท่าไหร่ใช้ให้หมดเลย
เพราะฉะนั้น ใช่ ไม่ใช่ม.5 ม.นี้ลงมาแบบเขาเรียกว่าไงดูเชิงไว้ก่อน
คือมันสอนตั้งแต่มสามแล้วไงนุกควรจะมาดูเชิงตั้งแต่มสาม
ไม่ นี่ไม่ได้มาม.3นะคะ อันนี้คือผู้ประสบการณ์เยอะ เป็นพี่เรา1 เดือน1 เดือนถ้วน
อย่าเรียกว่าพี่ได้ไหมรู้สึกแก่จริงๆอ่ะแนะนำให้มาสอบแต่แค่เตรียมตัวมาดีๆแล้วก็มีสติให้เยอะๆ
ไม่ต้องตื่นเต้นอ่านหนังสือมาแบบเยอะเท่าไหร่เราก็ต้องมั่นใจเท่านั้น
แค่นั้นแหละ
แต่ทำไปแล้วก็ต้องแบบกลับมาทวนอีกรอบนะ มันมีเวลาให้ทวนเยอะ
แต่นอกจากจะทำหนังสือแล้วทำอีกอย่างหนึ่งก็คือทำใจ <laughs> ทำใจก่อนเข้าห้องสอบว่าบางทีมันอาจจะไม่ตรงกับที่เราอ่าน
อยากให้เขามาสอบจริงไหมเนี่ย
ยากใช่มันดีมันดีแต่คิดดีๆคิดอีกรอบ
<laughs> มันดีไว้มันดีคิดอีกทีก็มาเถอะ
คิดได้ดี
มาประสบการณ์นะทุกคนแล้วมันคุ้มนะจ๊ะแนะนำก็คือให้ทำโจทย์มาเยอะๆแล้วก็อ่านหนังสือมาเยอะๆถ้าไหนวิชาจำก็ จำไปนะ
คือเราอะแนะนำในฐานะคนที่
คนที่ผ่านมาแล้วใช่
ไม่ได้ทำ <laughs> คนที่ไม่ได้ทำ
คือต้องทำตรงข้ามกับเรานะทุกคนอย่ามาทำตามเราเลยสอบเสร็จมาสภาพก็แบบ
มันแย่กว่านี้ สภาพจริงๆมันแย่กว่านี้ <laughs> แต่พูดเลย
มันแย่กว่านี้แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเพราะว่าได้ของหวาน
แพงมาก ขายโรงเรียนตัวเองได้ไหมว่าขายน้ำแพงมาก
เราไม่ได้เป็นคนพูดนะคะ
แต่นานๆเขาขายทีไงน้ำถูกๆเขาก็มีแบบชาอย่างเงี้ย10 บาท
10 บาทเท่าที่โรงเรียนเขา
ไม่กินไง นกกิน35 บาทเนี่ยนกไม่กิน10 บาท ขยันใช้ตังค์
เราหิวเราก็ต้องกินเนาะเราจะกินไก่ใช่ปะไก่
กล้วยแขก
กล้วยแขกค่ะกล้วยทอด
ล่าสุดไก่เป็นกล้วย โอ้ยมีสติไหม
โอเคแสดงว่าอาการพอๆกันนะคะทุกคน
แม่โทรมา
โอเค ด้วย เราอยู่หน้าห้องสอบแล้วไปสอบกัน สอบเสร็จแล้วก็มากินข้าวเย็นที่ ฮาจิบังนะคะ ฮาจิบังฮาจิบัง นะคะทุกคน สวัสดีทุกคนก็คือกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนเรานะคะจะมารีวิวกันนะคะ ว่าวันนี้ที่ไปสอบเนี่ยเป็นยังไงบ้าง คือว่าวิชาแรกที่เราสอบนะคะ คือวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นข้อเขียน 30 ข้อ เป็นแบบเขียนแบบหมดเลย ไม่มีข้อกาเลยนะคะ ถามว่ายากไหมก็รู้สึกว่ายากนะ แต่นี่อ่ะไม่ค่อยได้เตรียมอะไรไป คิดว่าคนที่แบบเตรียมตัวไปอย่างดีเลยอ่ะนี่ว่าทำได้นี่ว่าแบบได้แน่นอน แต่อันนี้ทางนี้คือ say goodbye จ้า แล้วก็ภาคเที่ยงแล้วภาคบ่ายเนี่ยที่มาสอบอ่ะคือสอบวิชา เคมี และเคมีเนี่ยมันมี 75 ข้อนะคะทุกคน 75 คะแนนใช่ปะ ใช่แหละ จำได้ว่ามี 75 ข้อ แล้วเขาก็ให้เราทำใช่ไหม คือตอนแรกอ่ะ เราเข้าไปอ่ะ เราบอกตรงๆนะ เราง่วงมากเพราะเราเพิ่งกินข้าวเสร็จ เวลากินอะไรเสร็จแล้ว แล้วการที่คุณไปอยู่ในห้องแอร์ แล้วตรงนั้นแอร์ตก โอ้โห ก็หนาวไปเลยสิครับผม และแบบหนาวมาก แล้วพอนั่งตรงนั้นก็คือแบบโอ้ ฉันไม่มีสมาธิทำอะไรแล้ว เพราะว่ามันอย่างหนาวเลย แล้วคือเวลาสอบก็คืออย่างเงี้ย คือหนึ่งให้พูดตามตรงอ่ะ คือเวลาสอบอ่ะ3 ชั่วโมงนะทุกคน แต่ว่าเราอ่ะจะเออไปหน่อยในแบบชั่วโมงแรกอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอแบบเราทำได้ครึ่งหนึ่งฉันเงยหน้าขึ้นมามองเพื่อน เพื่อนหลับไปแล้วครึ่งหนึ่งคือแบบ เฮ้ย เราต้องรีบทำแล้วปะแต่ว่าเวลาเหลือเยอะมากเลยนะแสดงว่าเขาแบบเตรียมตัวมาดีแบบเก่งมากอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนในห้องฉันคือทำแบบไวมากแบบติด speed โคตรๆเรารู้สึกว่า มันน่าจะออกไปถึงเนื้อหาม.5 ด้วยเคมีใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย ก็คือถ้าออกไปอย่างนั้นอะแล้วเราอะเป็นคนที่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย คือ ปีนี้อะม.4 อะคือมันสามารถมีม.5 ได้ไง แต่ว่าถ้าแบบ แนะนำนะ ให้เอาแบบจริงๆจังๆเลย ไม่ต้องแบบมาแบบรออะไรแบบรออย่างนี้ แนะนำว่าให้อ่านมาดีกว่า ให้แบบเตรียมตัวมาให้ดีแบบทุ่มสุดๆไปเลยอะมีร้อยให้ร้อยอะให้ประมาณเนี้ย แต่ครั้งนี้ที่ไปอะรู้สึกว่าแบบ เรายังไม่ได้พร้อมขนาดนั้นด้วย มีอะไรหลาย ๆ อย่างให้ทำ มันก็เลยแบบรู้สึกว่าเตรียมตัวไม่ทัน คือแบบรู้อีกทีก็เฮ้ยจะสอบแล้ว และอีกอย่างมันก็งานที่โรงเรียนก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลา ถ้าคนที่balance เวลาตัวเองได้ดี หรือว่าเตรียมตัวมาแบบนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่ว่าโอเค นี่ว่าเขาจะแบบทำได้อะไรเงี้ย แล้วก็มันอยู่ที่ความเข้าใจบทเรียนด้วยแหละว่าแบบโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย คือสมมติเนี้ยเป็นผิวหนังใช่ไหมทุกคนเนี่ยผิวหนังเนี่ยแต่ว่าเรารู้แค่ผิวๆไงผิวๆเผินๆแต่ว่าเราไม่ได้รู้แบบเจาะลึกเข้าไปว่าข้างในมีกล้ามเนื้อนะมีเส้นเลือดนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอะเราก็เลยแบบรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เข้าใจดีพอ เราก็เลยว่า จะไปลองปีหน้า ไม่ใช่คำว่าไปลองต้องไปจริงจังปีหน้า ของเราเราไม่ได้เรียนพิเศษมันก็เลยอาจจะ ไม่ได้อะไรประมาณนี้ถามว่าเฟลไหมมันเฟลมากเลยนะเวลาแบบสมมติว่าไปเจอข้อสอบอะไรเงี้ยที่มันคุ้นๆนะแต่ว่าเราทำไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วแบบกลับมาก็รู้สึกว่าแล้วทำไมเราไม่เตรียมตัวให้ดีก่อนอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะแนะนำทุกคนว่าควรเตรียมตัวให้ดีก่อนที่จะสอบอะไรนะจ๊ะทุกคนไม่ว่าจะสอบเล็กสอบใหญ่สอบอะไรก็เตรียมตัวมาให้ดีอ่านหนังสือมาให้เยอะทำโจทย์มาเยอะๆคือการอ่านอย่างเดียวไม่ได้ช่วยอะไรลองไปทำโจทย์เก่าๆดูของปีก่อนๆเพราะว่าเพื่อนเราก็ทำเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าได้ผลดีมากๆเลยแหละเพราะเราจะรู้แนวอะไรเงี้ย ก็ครั้งนี้จะเป็นบทเรียน เราจะจริงจังแล้วปีหน้าเราจะมาถ่ายให้ทุกคนดูอีก ปีนี้ก็ เหนื่อย แต่ตามนั้นแหละทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสอวนวันนี้นะคะทุกคนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะก็ เลยดีคุณ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปได้เลย